Lisa was unwell. Lisa was unwell. She coughed a lot. She also had a sore throat and a fever. She's at a clinic to see the doctor. The clinic was rather small and crowded. There were several people waiting to see the doctor. Nearly everyone was coughing and sneezing. Lisa waited for a long while. They finally called her name. She went into a small room. She greeted the doctor and told him she had the flu. The doctor checked her symptoms very swiftly. He gave her a prescription. "Thank you, doctor," she said. Then the doctor called the next patient. Lisa was unwell. Lisa ไม่สบายนะคะ Lisa was unwell. ตัวสีแดงนะคะ อยากจะให้เป็นคำศัพท์ที่เราจำได้สำหรับวิดีโอนี้นะคะ unwell ปกติเนี่ย well แปลว่าอย่างดีหรือว่าสุขภาพกายใจดีนะคะ ใส่ un ข้างหน้าค่ะ แปลว่าไม่ก็คือเออสุขภาพไม่ดีนั่นเองนะคะ ลิซ่าเนี่ย was เป็นรูปอดีตของ is นะคะ is am are แปลว่าเป็นอยู่ คือลิซ่าเนี่ย คือมันแปลว่าป่วยนั่นเอง ลิซ่าเนี่ยรู้สึกไม่ค่อยดีนะคะ She coughed a lot. She coughed a lot นะคะ She coughed คำนี้นะคะ ed อีกแล้วนะคะ เพราะว่าเราพูดถึงอดีตนะคะ เรื่องที่เล่าส่วนมากจะใช้ past tense นะคะ รูปอดีตนะคะ เติม ed ตรงนี้นะคะ ถ้าไม่เติมคำนี้นะคะ อ่านว่า cough gh นะคะ อยู่เป็นตัวสะกดของคำใดเนี่ย ออกเสียงเป็นตัว f นะคะนะ เพราะฉะนั้นอ่านว่า cough แปลว่าไอนะคะ เติม ed ไปตรงนี้นะคะ ตัว ed ตรงนี้อ่านเป็นเสียงตัว t ค่ะ coughed. She coughed a lot เพราะฉะนั้นหล่อนนะลิซ่าเนี่ยเขาไอมากเลยนะคะ She also had a sore throat and a fever. She หล่อนเนาะ also อีกด้วย ก็ยัง had รูปอดีตของ has กับ have นะคะ ในที่นี้เป็นรูปอดีตของ has h a s has นะคะ หล่อนก็มีเวลามีอาการต่างๆนะคะ อย่างเนี้ยอ่ะ a sore throat throat ออกเสียงนะคะ th นะคะ throat แปลว่าคอ ลำคอเนาะ sore แปลว่าเจ็บนะ ก็หล่อนมีอาการเจ็บคอนะ and a fever and a fever and a fever fever ก็คือมีไข้นั่นเองนะคะ เจ็บคอแล้วมีไข้นางเป็นโควิดหรือเปล่า She's at a clinic to see the doctor. อ่ะหล่อนก็อยู่ที่นะคะ clinic clinic ก็คือคลินิกเนาะ to see the doctor อ่ะเพื่อที่จะมาพบหมอนะคะ เวลาพบหมอพบแพทย์เนี่ยนะคะ เราจะไม่ใช้คำว่า meet m e e t ไม่ได้นะ เราจะต้องใช้คำว่า see see the doctor นะคะ The clinic was rather small and crowded. อ่ะคลินิกเนี่ย was rather small small ก็เล็กเนาะ rather คำนี้นะคะ แปลว่าค่อนข้าง เหมือนกับคำว่า quite q U I T E นั่นเองนะคะอ่า rather small ค่อนข้างเล็กนะ แล้วก็ crowded อ่าคำใดลงท้ายด้วยตัว d นะคะ แล้วเติม ed อ่าน ed ตรงนี้เป็นเสียง it นะคะ เพราะฉะนั้นอ่านว่า crowded crowded นะคะ crowded แปลว่าอะไร คนแน่นเลยนั่นเองนะคะ คลินิกมันค่อนข้างเล็กแล้วก็คนแน่นเลย There were several people waiting to see the doctor. There were were เป็นรูปอดีตของ are นะคะ There is there are there was there were แปลว่ามีนะคะ ขึ้นต้นประโยคด้วยมีอย่าขึ้นต้นด้วยคำว่า have นะคะอ่าใช้ there is there are there was there were นะอ่ะอันนี้มีหลายคนก็ใช้ there were ค่ะ Several people คำนี้นะคะ several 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 นะคะ people ผู้คน several แปลว่ามากมายนะคะอ่ามีผู้คนมากมาย เหมือนกับ many น่ะนะคล้ายกันนะคะ ใช้แทนกันได้อะเป็นคำที่เป็นตัวเลือกให้ใช้นะคะ ก็มีผู้คนมากมายเยอะแยะเลย several people เลย waiting กำลังรอที่จะ um, see the doctor เพื่อที่จะพบแพทย์เนาะ Nearly everyone was coughing and sneezing. Everyone ทุกๆคนใช่ไหม nearly วางข้างหน้า everyone nearly nearly อ่ะแปลว่าเกือบนะคะ เกือบทุกคนนะ nearly everyone มันก็จะเป็นคำเดียวกับ almost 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 everyone nearly everyone เกือบทุกคนเนี่ยอ่า was coughing was รูปอดีตของ is ใช่ไหมคะอ่า verb to be is am are ตามด้วยกริยาเติม ing เนี่ยแปลว่ากำลังอะไรสักอย่างหนึ่ง อันนี้กำลังในอดีตเนาะกำลังจำได้ไหมคำนี้ cough แปลว่าไอเนาะเกือบทุกคนเลยกำลังไอกันอยู่เขาแค่เขาแค่ and sneezing อ่ะ sneeze คืออะไรคะ sneeze ถ้าไม่เติม ing เนี่ยมันจะมีตัว e หลังตัว z ตัว z นี่ด้วยนะคะมันจะแปลว่าจามนะคะฮัชิวนะก็เกือบทุกคนเลยก็กำลังไอแล้วก็จามกันอยู่เลยนะคะ Lisa waited for a long while. ลิซ่าเนี่ยเขาก็ได้ waited นะคะ ลงท้ายด้วยตัว t นะคะ ed ก็ออกเสียง it เช่นเดียวกันนะคะ waited ลิซ่าก็ได้รอนะ waited for a long while นะคะอ่า long while ก็เหมือน long time แปลว่าเวลายาวนานนั่นเองนะคะ ลิซ่าเนี่ยก็ได้รอมาเป็นเวลายาวนานละ They finally called her name. พวกเขาเนี่ยก็ในที่สุดแล้ว finally ในที่สุดแล้วก็ called called นะคะ ed ตรงนี้นะคะออกเป็นเสียงตัว d นะคะ called เรียกค่ะ เรียก มันแปลว่าโทรหาหรือเรียกก็ได้ เรียก her name ก็เรียกชื่อเธอขึ้นมา She went into a small room. She went into a small room. หล่อนก็ went รูปอดีตของ go นะคะ เข้าไปข้างในค่ะ into เข้าไปข้างในห้องเล็กๆห้องหนึ่งนะคะ She greeted the doctor and told him she had the flu. หล่อนก็ได้ greeted the doctor นะคะ greet แปลว่าทักทาย ไม่ได้แปลว่ากรี๊ดใจนะคะ <laughs> ทักทายนะคะ greeted นะทักทายคุณหมอแล้วก็ told รูปอดีตของ tell นะคะ บอก บอก him บอกคุณหมอนั่นเองนะคะว่า she had the flu ว่าหล่อนเนี่ยมี the flu flu คืออะไรเอ่ย flu คือไข้หวัดใหญ่นะคะ เช่นเดียวกันนะคะ พูดถึงว่ามีไข้หวัดใหญ่นะคะ ใช้ had เข้าไปเลยนะคะ ในรูปอดีตของ has กับ have นะคะ The doctor checked her symptoms very swiftly. คุณหมอเนี่ยก็ checked ed ตรงนี้นะคะ ออกเป็นเสียงตัว t ค่ะ คุณหมอก็ได้เช็ค her symptoms อาการค่ะ symptoms หลายอาการด้วยไงนะของเธอ very swiftly swiftly ก็เหมือนกับ quickly อย่างรวดเร็วนั่นเองนะคะ มากด้วย คุณหมอก็เช็คอาการอย่างรวดเร็วมากเลย swiftly. He gave her a prescription. He gave her a prescription. Gave รูปอดีตของ give ที่แปลว่าให้ เขาก็ได้ให้อะไรเอ่ย a prescription ใบสั่งยานะคะ กับเธอนะคะ Thank you, doctor. ขอบคุณค่ะคุณหมอ she said หล่อนได้กล่าวนะคะ รูปอดีตของ say ค่ะ Then the doctor called the next patient. Then จากนั้นคุณหมอก็ได้ called เรียกนะคะ the next patient. Patient แปลว่าคนไข้ค่ะ คนไข้ next รายถัดไปฮะ Lisa was unwell. She coughed a lot. She also had a sore throat and a fever. She's at a clinic to see the doctor. The clinic was rather small and crowded. There were several people waiting to see the doctor. Nearly everyone was coughing and sneezing. Lisa waited for a long while. They finally called her name. She went into a small room. She greeted the doctor and told him she had the flu. The doctor checked her symptoms very swiftly. He gave her a prescription. "Thank you, doctor," she said. Then the doctor called the next patient.
อ่าแล้วก็เชอรี่ก็ยังมีเป็นไฟล์เอกสาร พี ดี เอฟ นะคะสำหรับเนื้อเรื่องคุณสามารถปริ้นแล้วก็นำไปฝึกอ่านกันเองได้เลยนะคะ
Everything.
Goodbye, Mark. Have a safe trip.
See you in California. Bye.
ดอกไม้ผลิบาน <laughs> โอเคค่ะ มาเดี๋ยวเชอรี่จะเฉลยนะ So number one เออ which one คะ terrible or horrible ที่ได้ยินนะคะ ที่เขาพูดเนาะ Ellie says Ellie พูดว่า the traffic การจราจรเนี่ยมัน terrible นะคะ terrible terrible ออกเสียง terrible แปลว่า very bad แย่มากเลย ลองนำสองคำนี้ไปใช้นะคะ เวลาบอกอะไรที่มันแย่ มันเลว มันไม่ดีนะ เราใช้คำว่า terrible horrible ก็ได้ ใช้กับคนก็ได้นะคะ คนไม่ดี you are terrible อ่า คุณมันไม่ดี you are horrible อ่า คุณมันเลว <laughs> นะคะอ่า ใช้ได้เหมือนกันเหมือน very bad เลยนะ Number two, Mark gets a taxi or train to the airport เออ คุณมาร์คค่ะ เขาขึ้นอะไรไปที่ airport คะ เออ อันเนี้ยเป็นคำถามลวงนะคะ
Keep learning English, guys. Bye.